เอาละครับผมเอาเสียงให้เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนวิลแล้วก็ channel อีกแล้วนะใครเดินผ่านเฟรมกล้องไปเมื่อกี้เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนฉันไม่ได้ใจดีหรอกนะ อุ้ยน้องหมาสวัสดีนะ เอาละครับสวัสดีอีกรอบแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามารับของฟรีแล้วกันนะครับผมจริงๆเนี่ย map นี้มันได้ของประมาณหลายอย่างอยู่นะคุณผู้ชมนะแต่สิ่งที่ผมจะให้คุณมาทำในวันนี้เลยนะครับคือการดูคอนเสิร์ตนะครับผมคุณผู้ชมคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะได้เป็นของประดับหัวไหล่นะครับผมว่ามันสวยดี วันนี้ที่ผมเอา skin นี้มาใช้นะครับเพราะว่าผมว่ามันผมคิดถึง skin แบบว่าตอนที่ผมเล่น Roblox แรกๆนะครับผมก็เลยเอาหมวกอันนี้มาใส่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมครับสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะครับผมจะไม่ได้พามารับแค่ของแค่แบบว่าแค่ดูคอนเสิร์ตอย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะอย่างแรกที่คุณจะต้องทำเลยครับผมคือเข้ามาปุ๊บใช่ไหมคุณจะต้องเก็บตังค์ตรงนี้ให้ได้ 3,000 นะครับผมวิธีการก็คือคุณเดินมาตรงนี้ครับคุณเดินมาที่สนามบาสตรงนี้นะเสร็จปุ๊บคุณกดตัว E ครับเปิดมันจะมีเกมให้คุณเล่นนะครับตรงนี้คือจุดที่คุณจะต้องทำระหว่างรอเวลาข้างบนตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมนี่คุณกดคลิกให้โดนตรงสีเขียวพอดีนะครับแล้วคุณก็จะได้ตังค์นะครับยิ่งกดทันเท่าไหร่คุณก็จะได้ตังค์เยอะเท่านั้นแต่ว่าค่อยๆเก็บไปก็ได้ครับผมเหมือนผมนะครับผมก็ค่อยๆเก็บไปครบ 3,000 แล้วมันก็จะได้เป็นของ มันจะได้ของ 3 อย่างนะคุณผู้ชมนะหลังจากเก็บครบ 3,000 นะครับจะมีดาบนะครับผมแล้วก็มีของอีกชิ้น 2 ชิ้นนะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือให้คุณผู้ชมมาเล่นค่าเวลานี่คุณก็จะได้ตังค์มาแล้วครับผม206นะครับผมอ่ะคุณก็รอไปอุ้ยน้องหมาอ่ะคุณก็รอเวลาไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ครบเวลา 15 นาทีเลยแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมไป map ที่ผมจะให้คุณเข้าไปเลยนะครับผมคุณผู้ชมนั่นก็คือ map นี้ครับผมนี่เลยลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะกด play ไปเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ครบเวลากันแล้วนะครับผมนี่เลยมันก็จะ warp มาที่คอนเสิร์ตแล้วคอนเสิร์ตแล้วคอนเสิร์ตมาแล้วนี่แหละคุณผู้ชมของฟรีที่เราจะได้มันก็คือไอ้ยานนี่แหละ ไอ้ยานใหญ่ๆเยเดอร์ศิลปินแอคจ้าแล้วเขาก็จะ warp เรานะครับผมมาที่งานคอนเสิร์ตแบบนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมนี่คุณมากับใครเนี่ยมันก็จะ warp มาแบบนั้นนะคอนเสิร์ตเขาดาวอีก 48 วิครับคุณผู้ชมรอครับตอนนี้ระหว่างนี้รออย่างเดียวครับเขาดาวเสร็จแล้วครับผมคุณผู้ชมนี่เลยรอนะครับผมรอระหว่างนี้เรามีหน้าที่แค่รอจริงๆนะคุณผู้ชมนะจริงๆเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับแต่รู้สึกว่าอาจจะมี quest ให้เราทำทั้งหมด2 quest นะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมอัดตอนตี 2นะแล้วก็น่าจะลงประมาณ 6:30 ตอนเช้านะครับผมคุณผู้ชมใครตื่นแล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยซิว่าตื่นแล้วตัดภาพมาที่ โอ้คน warp ได้ระหว่างนี้ครับคุณผู้ชมเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับรอนะครับผมโดยที่ห้าม เก็บครับผมเก็บเลยครับแล้วก็มาตีตรงนี้ครับคุณผู้ชมเดินมาตีเลยครับผมเดินมาตีเดินมาตีเดินมาตีทั้งหมดนะครับผมเขาจะให้เราทำลายทั้งหมด2อันนะครับผม แต่ว่านี่มันมีมาแค่อันเดียวก่อนแล้วก็ทุบอันเดียวก่อนนะครับเรียบร้อยครับ1อันเก็บ pickaxe ไว้นะครับเก็บ pickaxe ไว้ และที่สุดท้ายครับคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันที่สุดท้ายหรือเปล่าแต่ตรงนี้นะครับผม มันจะให้คุณไปเก็บชิ้นส่วนนะครับผมรอมันสักครู่ครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมชิ้นส่วนที่เราจะต้องไปเก็บนะครับผมไปครับคุณผู้ชมเดินไปได้เลยอ๋อมันช่วยกันเก็บได้มันช่วยกันเก็บได้ครับคุณผู้ชมครับมันช่วยกันเก็บได้ไม่เราแสดงว่าถ้าเราเข้ามาเราไม่ต้องให้ช่วยเราไม่ต้องช่วยเพื่อนก็ได้ครับให้เพื่อนเก็บให้เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ achievement ยังไม่ขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันกำลัง teleport อยู่แต่คอนเสิร์ตน่าจะจบแล้วเนี่ยใกล้จบแล้วเนี่ยคุณผู้ชม เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมจบแล้วนะครับผมได้ base มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยแล้วมันก็จะพาคุณ warp กลับมาที่ map เหมือนเดิมเลยนะครับผมคุณผู้ชมดูผมได้ท่าอะไรไม่รู้มาด้วยนะ ท่าเดินอะไรไม่รู้เนี่ยตอนนี้เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมได้รับ item มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับไอ้ spaceship อันนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมก็เท่ดีสายฟรีควรเก็บไว้นะครับผมอันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบนะครับอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้มีคลิปลงตอน5โมงนะใครได้เมนแรกรับไปเลย20 Robux นะครับผมคลิป5โมงอย่าลืมนะครับผม5โมงนะวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมรักทุกคนมากๆครับผมบ๊ายบายนะจุ๊บๆ